สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน้าร้อนฤดูร้อนอย่างเป็นทางการนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนอะไรวะ ถนนคลองหลวงหนองเสือ ใช่ไหม อยู่ตรงคลอง3ครับ วันนี้นะฮะ เราจะเดินทางไปซื้อกาแฟแล้วเราก็จะไปนครนายกกันนะผม ไป เรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวเจอที่หน้าร้านกาแฟเลย ก็ร้านก็จะอยู่ซ้ายมือนี่ร้าน นะครับ เดี๋ยวเราแวะซื้อกาแฟ นี่แม่ค้า สวัสดีครับ โอ้ เอสครับใส่แก้ว ครับผม Slow Bar นะครับ 17 Slow Bar Coffee ตรงนี้รับสมัครลูกค้านะ ปิดกี่โมงฮะ อ๋อ โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ก็นะฮะนี่ได้แล้ว เดินทางต่อ เนี่ย ทั้งวันร้อนจะตายนะ แต่พอออกเดินทางฝนจะตก เรียบร้อยดีครับผม เราเดินทางกันต่อเลย
It's DJ.
ก็ค่าเข้านะ มอไซค์คนละ10 บาท น้ำตก แก่งสามชั้นนะฮะ ตอนนี้ 4:30นะ น้ำแรงอ่ะ ใช้ได้เลย ครับผมตอนนี้ก็6 โมงเย็นแล้วนะฮะ ก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้ว ร้อนวันนี้เป็นทริปที่แบบว่าทริปเร่งด่วนมาก พอ มันเป็นวันหยุดอะเนาะวันหยุดงานประจำก็ขอออกมาใกล้ๆบ้านหน่อยนครนายก แต่ผมลืมไปว่าวันนี้วันหยุด พอมาถึงปุ๊บคนเยอะมากครับอาจเลยไม่ได้ลงเล่นน้ำหรือไม่ได้ทำอะไรแค่ มาถึงก็นั่งพักร้อนให้หายเหนื่อยแล้วก็ กลับ ไม่เป็นไรเอาใหม่เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ วันนี้ก็ขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะจ๊ะ ยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับผม ช่วงนี้อากาศร้อนๆทุกคนไปเที่ยวไหนกันมีวางแผนอะไรกันบ้าง พูดคุยกันได้ครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับชมครับ บ๊ายบาย